สะพัดพรรคใหญ่เปลี่ยนใจส่งซ้อใหญ่สู้บิ๊กตู่ หลังลูกสาวมีจุดด้อยถูกโจมตีหลายเรื่องดันต่อไม่ไหว ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายนันทิวัฒน์สามารถ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ โพสต์เฟซบุ๊กหัวข้อผู้นำในภาวะวิกฤต มีเนื้อหาดังนี้ หากสนใจสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศจะพบว่านอกจากสงครามในยุโรปที่ส่อท่าจะขยายตัวเป็นสงครามโลกครั้งที่สาม และสถานการณ์ในเอเชียที่เริ่มเห็นความขัดแย้งที่เพิ่มมากขึ้น และเขม็งเกลียว ภายใต้ภาวะเช่นนี้ การเลือกตั้งทั่วไปครั้งใหม่ในไทย คนไทยจะเลือกผู้นำแบบไหนมาดูแลความมั่นคงของประเทศ การเมืองไม่ใช่เรื่องล้อเล่น หากได้ผู้นำที่ไม่มีประสบการณ์ฝักใฝ่สงคราม ประเทศและคนไทยอาจถูกลากเข้าร่วมวงความขัดแย้งคนไทยจะเลือกผู้นำแบบไหนลองเอารายชื่อที่พรรคการเมืองต่างๆมาวางลงและพิจารณาจับคู่ชนว่าใครดีใครแย่กว่ากัน ใครมีประสบการณ์ด้านความมั่นคงและการเมืองระหว่างประเทศมากกว่ากัน ใครที่จะนำรัฐนาวาไทยฝ่ายคลื่นลมไปได้ฉิว มีข่าวลอยลมมาเข้าหูว่าพรรคใหญ่กำลังจะถอยไม่เอาลูกสาวแล้ว เพราะมีจุดด้อยถูกโจมตีหลายเรื่องดันต่อไปไม่ไหว แต่ขอเปลี่ยนเอาตัวแม่มาแทน เปลี่ยนใจส่งชื่อซ้อใหญ่ลงมาเล่นเองเป็นแคนดิเดตนายกแทนลูกสาวที่ไม่พร้อม ซ้อใหญ่ที่เป็นหัวแจกหัวจ่ายตัวจริงเสียงจริง ว่ากันว่าค่อยพอฟัดพอเหวี่ยงกับลุงตู่ได้หน่อย ถ้าเป็นจริงงานนี้สนุกแน่ ท่องจำให้ขึ้นใจ เราจะไม่เลือกคนเก่งแต่โกง เราจะไม่เลือกคนดีแต่โม้ เราจะเลือกคนซื่อสัตย์ เราจะเลือกคนที่จงรักภักดีต่อสถาบัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand